ครับก็สวัสดีครับพบกับผมใน Tango Channel กันนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาดูวิธีการเปลี่ยนล้อรางหนีบกันนะครับ ล้อรางหนีบเป็นยังไงนะครับ เคยเห็นตู้ก๋วยเตี๋ยวไหมครับตู้ก๋วยเตี๋ยวตู้ เลื่อนตู้เก็บของอะไรอย่างเงี้ยครับนี่นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูวิธีการเปลี่ยนลูกล้อมันนะครับ เปลี่ยนกันแบบง่ายๆ กันเลยนะครับ ไปเลย ก็นี่ครับผมก็จะพามาเปลี่ยนนี่นะครับ ตู้กระจกตู้บานเลื่อนรางหนีบนะครับเขาเรียกว่าตู้รางหนีบกันนะครับ ที่มันสาเหตุว่ามันไม่เลื่อนเนี่ยครับมันฝืดมันติดนะครับเพราะล้อมันเสีย เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ว่าเขาจะเปลี่ยนกันยังไง เปลี่ยนกันง่าย ๆ กันนะครับ นี่เราก็ยกเลยนะครับ ปรับ โอ้ นะครับ เราก็ยกบานออกมานะครับ บานกระจกออกมาแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เราก็จะเห็นไหมครับ ลูกล้อมันจะมีสองข้างนะครับ เป็นแบบนี้นะครับสองข้างแบบนี้ แล้วก็นี่อีกตัวนึงครับสามตัวเราจะใส่ จริงๆส่วนมากเขาจะใส่กันแค่อยู่สองตัวครับ หัวท้ายตัวกลางนี่ไม่ต้องใส่ครับ เพราะ มันไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรเลย มันก็จะรับอยู่สองตัวนี้ เพราะกระจกบานมันไม่ใหญ่มันเป็นกระจกบานเล็ก ถ้าใส่ไปมากมันก็จะเปลืองงบประมาณครับ ตรงนี้ครับเราก็ถอดออกนะครับ นี่ ขันน็อต นี่นะครับ ขันน็อต สองตัวนะครับ ครับแล้วเราก็ดึงออกครับ นี่นะครับ เราก็จะดึงออกแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ เสร็จแล้วเราก็เอาน็อตเอาลูกล้อตัวใหม่มานะครับ ล้อตัวใหม่มาปั๊บนี่แบบนี้ครับ แล้วเราก็ขัน ขันให้สกรูมันหลวมนะครับ นี่ขันทั้งสองด้านเลยสกรูหลวมปั๊บ แล้วตรงนี้มันก็จะอ้าเห็นไหมครับ ตรงนี้มันก็จะอ้า จะอ้าเพื่ออะไรนะครับ เพื่อที่เราจะมาใส่ในรางนี้นะครับ ในร่องนะครับ เพราะรางหนีบตัวนี้มันจะมีร่องนะครับ เห็นไหมครับ นี่ ร่องมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ แล้วเราก็จะใส่นี่ อ้าแบบนี้นะครับ เราก็จะใส่แบบนี้นะครับ ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ นี่ ใส่เข้าไปแบบนี้แล้วเราก็ดันเข้าไปนะครับ นี่ ให้ประมาณพอพอดีเลยนะครับ พอดีกับอลูมิเนียมรางหนีบนะครับ อย่างนี้เสร็จแล้วเราก็ นี่ขันนะครับ เอาไขควงวัดไฟเนี่ยครับ ขัน ขันน็อตสองตัวเลยนะครับ นี่สองตัวแบบนี้นะครับมาบ มันก็จะแน่นนะครับนี่ดันก็จะไม่ออกนะครับ ดันแบบนี้ก็จะไม่ออกแล้วก็ง่ายๆกันข้างหนึ่งก็เหมือนกันนะครับเราก็จะถอดน็อตแบบนี้นะครับ นี่น็อตแบบนี้นะครับสอง สองตัวเหมือนเดิมเช่นเดิมนะครับ เราก็เลื่อน เลื่อนออกไปแบบนี้นะครับ แล้วเราก็เปลี่ยน เปลี่ยนนะครับขันง่ายๆอย่างนี้นะให้มันอ้าอย่างนี้ครับ อ้าอย่างนี้ เพื่อที่จะให้มันเข้าร่องหนีบนะครับเพื่อจะล็อก อ่าเข้าร่องหนีบแบบนี้ ครับแล้วเราก็ดันเข้าไปนี่ ดันเข้าไปเสร็จ ปึ๊ก ปึ๊กก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แบบนี้นะครับ เราก็ขันไปแล้วเรียบร้อยทั้งสองด้านนะครับทั้งสองตัวแบบนี้ ก็ง่ายๆเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอามา ใส่กับ ตู้บานเลื่อนนะครับ ใส่กับรางนะครับอย่างนี้นะครับดู แบบนี้ใส่แบบราง แบบนี้เลยมาดูครับ การใส่นะครับเราก็จะใส่ด้านบนก่อนนะครับ ใส่ด้านบนขึ้นไปแบบนี้ ปั๊บขึ้นไปปั๊บ แล้วล้อมันก็จะอยู่อย่างนี้ แล้วมันก็จะวางนี่นะครับ เสร็จครับ แค่นั้นเรียบร้อยนะครับ นี่เลื่อนเรียงติ้วติ้วติ้วเลยครับเห็นไหมครับ แบบนี้นะครับครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับถ้า บ้านใครมีเป็นแบบบานเลื่อนรางหนีบอย่างนี้นะครับก็ เอาไปทำทำแบบได้นะครับ นี่นะครับก็ล้อแบบนี้ก็ราคาอยู่ที่ประมาณยี่สิบห้าบาทนะครับ ตัวหนึ่งยี่สิบห้าบาทเราก็ซื้อเอามาแล้วมาเปลี่ยนเองได้ เราไม่ต้องช่างช่างไปก็ประมาณสองสามร้อยตรงนั้นเราไปซื้อมาเปลี่ยนเองง่ายๆเลยครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ